สวัสดีค่ะ วันนี้มาเข้าสวนเก็บผักกวางตุ้งกันนะคะ กวางตุ้งเริ่มทยอยเก็บไปทำกับข้าวได้แล้วค่ะ วันนี้ก็จะทำเมนูต้มจับฉ่ายให้เด็กๆกันก็มาเก็บกวางตุ้งค่ะ กรอบมาก แต่ก็มีบางส่วนที่ว่ามีหนอนกินค่ะ นี่ค่ะหลักฐาน มีหนอนกินบ้างอะไรบ้างหอยหนอนบ้างหอยทากบ้าง มันก็ปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าพวกเราปลูกแบบปลอดสาร ต้องทยอยเก็บไปทานแล้วค่ะ สวยมากๆ ต้นเล็กต้นใหญ่เก็บกินหมดเลย โอ้กรอบมากเลยค่ะ ตรงนี้ต้นเล็กๆค่ะ ต้นเล็กๆก็เก็บไปทานเลย ต้นเล็กๆก็อร่อยค่ะ โอ้กรอบ มะเขือค่ะ มะเขือของช่องพี่ยาเกษตรพาเพลินที่ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ เก็บทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กินอร่อยค่ะ กรอบมากๆ พี่เขาปลูกผักได้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่เขาจำหน่ายจำพวกอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ไม่หรือว่าจะเป็นต้นกล้าผักต่างๆนะคะ พี่เขา จำหน่ายค่ะ ปลูกแล้วก็พี่เขาปลูกได้สวยมากๆ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อไปทางช่องทางของพี่ยาช่องเกษตรพาเพลินได้นะคะ ต้นนี้เดี๋ยวก็จะมาทำการตัดแต่งกิ่งให้เขาค่ะ ต้นของเขาเริ่มโทรมแล้ว คือเก็บกินได้ทุกวันค่ะ เขาออกลูกให้เราได้กินทุกวันเลยนะคะ ต้นก็เลยโทรมค่ะ เดี๋ยวก็จะทำการตัดแต่งกิ่งให้เขา ทำสาวใหม่ให้เขา แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มอีกนิดนึง ก็จะเก็บ ได้อีกค่ะ มะเขือลูกเล็กๆกินอร่อยมาก ต้นเริ่มโทรมแล้ว ปลูกผักไว้ทานเองค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ยังดีนะคะ ช่วงนี้ผักแพงด้วย อันนี้เป็นผักขมค่ะ เด็ดยอดเลยค่ะ นี่ แล้วเขาก็เกิดใหม่ ผักที่ได้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีกวางตุ้งค่ะ แล้วก็ผักขมนิดนึง จะมีผักบุ้ง แล้วก็เคลใบหยิกนะคะ แล้วก็มะเขือค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผักเป็ดสีแดงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ และที่สำคัญคือ แครอทตามุตามินะคะ แครอทน่ารักมาก เป็นแครอทพันธุ์เล็กๆค่ะ ไม่ใช่แครอทพันธุ์หัวใหญ่นะคะ แครอทจิ๋วค่ะ ปลูกได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ แครอทจิ๋ว ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็บีก็พาเพื่อนๆมาเข้าสวนตัดผักค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ